สวัสดีค่ะ ใครว่าลิซ่าไม่ดัง ขนาดองค์กรต่างๆของเกาหลียังยกเอาเธอมาเป็นกรณีศึกษาในความดังความโกลบอล บอกเลยว่า Impact แรงไม่ไหวสำหรับน้องลิซ่า BLACKPINK กับความสำเร็จของเธอที่มีให้เห็นกันอยู่ตลอด แถมยังถูกยกให้เป็นกรณีศึกษาหรือเคสตัวอย่างจากบทความขององค์กรต่างๆหลายสำนักมาแล้ว ล่าสุดนะคะ มีรายงานเผยว่าลิซ่าเป็นสมาชิกคนเดียวของเกิร์ลกรุ๊ป K-pop BLACKPINK ที่ได้รับการโหวตจากสถาบันมิลเครนในระหว่างการประชุมจาก K-pop สู่ K-Explosion บทเรียนจากเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของเกาหลี เป็นหนึ่งใน สิบ K-pop Star ค่ะที่ถูกค้นหามากที่สุดบนแพลตฟอร์ม YouTube ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเขาบอกว่ามีเพียงลลิสาหรือลิซ่า BLACKPINK ชาวไทยเท่านั้นที่ไม่ได้มาจากประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่างานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาหวีดคอมเมนต์รัวๆ เช่นบอกว่า เขาพากันยอมรับความโกลบอลของลิซ่ากันหมดเฟรกก็มี อีกทั้งลิซ่าโดนยกไปเป็นเคสกรณีศึกษาว่าความ Impact ของเธอเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ออกผลงานเดี่ยวทั้งทีวงยัง active แต่สามารถทุบสถิติของแม่เทเลอร์สวิฟต์ได้ เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านวิวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีแต่ติ่งบางพวกไม่หัดยอมรับความจริง ติ่งเกาหลีบางคนหัดยอมรับความจริงบ้าง อย่าอยู่ในโลกของมโน อย่านั่งโกหกตัวเองว่าลิซ่าไม่ดังในเกาหลี ขนาดองค์กรต่างๆของเกาหลีต้องเอาลิซ่ามาศึกษาในความดัง ความโกลบอลของนาง แล้วแบบนี้ยังไม่ดังอีกหรอ พากันสะกดจิตหมู่กันจ้ะ มีแต่พวกใจอคติเท่านั้นแหละที่มองไม่เห็นความสามารถของน้อง เขาไม่ได้ยกตัวอย่างเพราะลิซ่าเป็นคนไทยเท่านั้น แต่เขายกตัวอย่างเพราะลิซ่าเป็นคนไทยและยังทำลายสถิติและกำแพงที่ K-pop ไม่เคยก้าวข้ามได้ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดต Impact ความแรงของลิซ่า BLACKPINK ที่ล่าสุดค่ะน้องถูกกล่าวถึงในการประชุมจากสถาบันมิลเคนจาก K-pop สู่บทเรียนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของเกาหลี พร้อมความคิดเห็นบางส่วนจากแฟนๆ ซึ่งแอดก็ขอหยิบยกเอามาอ่านให้ได้ฟังกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ